เอาครับยินดีต้อนรับสู่เกม Index Infinite Frontier นะครับวันนี้ผมมาเล่นเนี่ยมาดูส่องกิจกรรมใหม่กันครับ ซึ่งกิจกรรมใหม่คราวนี้ก็คือกิจกรรมของมิซากินั่นเองฮะกิจกรรมมิซากิจะเป็นกิจกรรมที่ เล่าเรื่องของมิซากิที่ไปเจอกับโทมะเมื่อสมัยอดีตแล้วนะครับ ซึ่ง มันเป็นเนื้อเรื่องที่ไกลมากๆนะฮะน่าจะ ถ้าสร้างจริงๆก็อินเด็กก็จะเป็นภาค 5 เลยนะครับ ถึงจะออกมานะครับ <coughs> เราไปดูตู้ดีกว่าตู้ของมิซากินะครับ ตู้มิซากิจะเป็นตู้นี้ครับ ตู้ของคนฟรีนะ คนฟรีน่าจะเป็นตู้นี้ ก็คือ <coughs> มิซากิตอนที่ ก่อนโทมัสเสียความทรงจำนะครับ คือก่อนเจออินเด็กอีกนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ได้สุ่มไปแล้วนะ สุ่มไปแล้วก็เกลือนะครับ ไม่ได้มิซากินะฮะซึ่งโคตรแย่นะครับ แต่ได้ตัวนี้มาแทนนะฮะตัวนี้ครับ อาซิดตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็เกลืออยู่ดีนะ เพราะว่า สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ แอซิดมาก็ไม่มีประโยชน์นะ นอกจากแบบคุณได้ตัวตีมาคุณจะมีประโยชน์กับมันนะครับ แต่เราก็ไปดูกันว่า ไหนได้มาแล้วทันทีนะฮะความสามารถเขาคืออะไรนะครับ ความสามารถเขานั่นคือ ตัวละครที่แอซิดอยู่เนี่ย ถ้าเกิดโจมตีหนึ่งครั้งจะทำให้ ฝั่งเราทั้งหมดเนี่ย เพิ่มอัตรา critical ขึ้นนะครับ3 turn นะครับ แล้วติดได้2ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างก็จบใน6 turn นะฮะ ไม่จบใน6 turn ก็ไม่ได้ดาวนะครับ เอาละ ก็นะเกลือครับ และ ID ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็เป็น ID ของผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่า ID เก่าเนี่ย ลืมผูกบัญชีครับ หายนะฮะ ก็ตามระเบียบครับ จริงๆก็กะจะ เล่นให้จบ2บทก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปนะ แต่ มันไม่ไหวจริงๆครับ ตอนบทล่าสุดเนี่ยคือไม่ชนะสักทีนะฮะ ก็คือตีกับผู้ใช้เวทคนหนึ่งนะครับ ที่ในหมวดของดีบัตนะครับ ดีบัตผมยังไม่ทำคลิปเลยนะ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปดีบัตอยู่เหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าว่า ตอนเนี้ย ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะรู้อะไรไว้บ้างนะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ไง ก็ควรจะรู้ไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือ ตัวละครเนี่ยมันจะมี ไม่ผิดตัวละครเนี่ย มันจะมีอยู่3ธาตุนะฮะ แดง เขียว แล้วก็น้ำเงินนะฮะ แล้วดำกับขาว เอ้ย ดำกับเหลืองเนี่ย จะแยกออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า แล้วฟ้าเนี่ย ชนะแดงนะครับ จะเป็นลูปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เหลืองกับม่วงเนี่ยชนะกันเองครับ ก็คือถ้าเกิดเอาตัวนี้ กับคนนี้ตีกันเนี่ย ก็จะตีแพ้ทางกันเองนะฮะ แล้วก็เอาเขียว ตีฟ้าเนี่ย ฟ้าก็จะเสียนะครับ ส่วนเขียวเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับ damage เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเอาเขียวตีแดงเนี่ยไม่เข้านะฮะ แดงตีเขียวเนี่ยจบนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ แดงตีฟ้าไม่ได้แต่ฟ้าตีแดงได้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสามารถเช็คดูได้รายละเอียดได้นะครับไม่ใช่นี้ น่าจะช่วงตรงนี้มั้ง ไม่ใช่ไม่ช่างมันเถอะครับมาดูกันตรงไหน ส่วน assist เนี่ย assist ก็ถ้าเกิดเราจับคู่กับธาตุเดียวกันเนี่ยมันก็จะ เพิ่ม อะไรนั้นมากขึ้นนะถ้าเกิดคนละธาตุเนี่ยก็จะไม่เพิ่มอะไรมากเหมือนกันแต่ skill ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่ควรจะโฟกัสที่ assist มากนะ assist มัน โฟกัสช่วงหลังๆดีกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ย สุ่มมาจะเกือบ10 ครั้งแล้วนะ สัก5ได้แล้วมั้ง assist เนี่ย3ดาวนี่แจกฟรี3ดาวนี่สุ่มได้3ดาวนี่สุ่มได้3ดาวนี่สุ่มได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยตัวนี้สุ่มได้นะครับคือแบบ assist รัวๆนะฮะแล้วลองมาดู battle ของผม2ดาว2ดาว2ดาวดาวเดียว แล้วก็สีไม่ครบด้วยนะฮะ ขาดสีม่วงนะฮะมีสีม่วงแค่2ตัวนะครับซึ่ง มัน พอแหละแต่ที่ขาดจริงๆคือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่มีแค่2ดาวตัวเดียวนะอีกตัวเป็น1ดาวซึ่ง มันตายง่ายนะครับต้องที่ผมเพิ่งได้มาเหมือนกันยังมันอัพเลย Accelerator นะครับ skill ก็อันแรกน่าจะเป็น สะท้อนการโจมตีอันที่2คือตีหนักหน่วงนะครับ คือมันไม่ตายมันนั่นแหละ ซึ่ง ยังไงดีนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะก็ ผู้เล่นใหม่ก็ รู้ไว้แค่นี้แล้วก็อย่าลืมนะครับผู้เล่นใหม่ทำ quest รายวันด้วยนะฮะ
達成したミッションは
quest รายวันก็จะมี
ちゃんと確認してくださいね。
ผมทำไปแล้วแหละส่วนหนึ่งเหลือแค่นี้
きっと将来の役に立つので
quest รายวันมันจะแจกเอโคตะเนี่ยคูณ10นะฮะ
忘れとはね。かもですよ。
ตาม quest อะไรเว้ยตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะมี quest ผู้เล่นใหม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งผมทำหมดแล้วนะครับ แล้วก็ quest นี้ครับ quest นี้เป็นไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไรมันคือ quest ที่ต้องทำถ้าเกิดทำครบแล้วเนี่ยก็จะได้แบบ ประเภทเจ้าโคตะไปสุ่มนะครับซึ่ง ตอนนี้ผมทำทุกวิถีทางนะครับเอาเพชรเนี่ยไปสุ่มหมดแล้ว ได้แค่ assist นะครับแต่ว่า assist ไม่มี battle แล้วกูจะผ่านยังไง แล้วผมต้องตีกับ ผู้ใช้เวทสีเขียว ซึ่ง ต้องใช้สีแดงตีแต่ผมมีสีแดงแค่2ดาว2ตัวเท่านั้น แล้วไม่ผ่านไงมันไม่ผ่านไง ก็ได้แต่บ่นครับเดี๋ยว โอกาสหน้าเนี่ยจะมารีวิวอะไรอีกก็ ฝากไปด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย